ในส่วนของการปรับสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะ ถ้า กรงเขาสกปรกหรือมีการแบบขย้อนอาหารออกมาใส่ขี้เลื่อยอะไรอ่ะเราควรเอาออกแล้วก็ป้อนน้ำร้อนให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะอยู่กับพี่แล้วเขาอ่าสุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าย้ายเจ้าของนี้ในการป้อนมันไม่เหมือนกัน อาหารลูกป้อนไม่เหมือนกัน ก็สามารถป่วยได้เลยนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหม อ่าเพราะว่าพี่ใช้อาหารลูกป้อนยี่ห้อหนึ่งนะ พี่ไม่ขอบอกยี่ห้อ เพราะว่าพี่จะบอกแค่คนที่ซื้อหรือรับซื้อกับพี่นั่นเอง เพราะว่าจะได้ปรับเปลี่ยนอาหารได้ แต่ในการเปลี่ยนอาหารกระทันหันนี้จะทำให้เขาป่วยแน่ๆพี่รับประกันเลยนะ แต่บางตัวอาจจะปรับได้ แต่บางตัวอาจจะอาอาหารไม่ย่อย เพราะว่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาใส่ห่วงขาให้กับลูกป้อนนกแก้วริงเน็ตของเราสามตัวที่จะกำลังย้ายบ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าแฮปปี้เอาทุกคนดูวิ่งไปแล้ว <laughs> วิ่งไปไม่ได้มานี่ก่อนเร็วอย่าเพิ่งวิ่งไปไหนนะมานี่ก่อนอ่าห่วงขาของนกแก้ว ริงเน็ตนี้อันนี้จะเป็นของผู้เลี้ยงที่เขาสั่งไว้แล้วนะครับ พี่ก็จะได้มาใส่ให้เดี๋ยวอันนี้จะเป็นของหยก สีแดงจะเป็นของซาบิส่วนสีเขียวจะเป็นของแฮปปี้ อันนี้จะเป็นของแฮปปี้นะครับห่วงขาสีเขียวพี่ก็จะใส่ให้ทุกคนดูในกรณีการถอดนี้ บางคนก็บอกให้พี่ทำคลิปในการถอดห่วงขาแต่บางคนก็บอกว่าไม่ต้องทำเพราะว่าเผื่อโจรอยากได้ลูกป้อนของเราอ้อไม่ใช่อยากได้นกที่บินหลุดไปแล้วเขาจะถอดตามเราได้แต่ทั้งนี้อ่ะจริงๆในการใส่ห่วงขาไม่ใส่ถ้าเจอคนไม่อยากคืนลูกป้อนให้เราเขาก็ไม่คืนนะทุกคนเขาก็จะเอาไปเลยนะครับแต่ถ้าใส่มันก็ดีนะโอ้ทุกคนดูเขาโชคอาหารจากพี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นแฮปปี้นะครับแฮปปี้นี้เป็นนกที่ดื้อมึนมากๆเลยแต่วันไปส่งจะเป็นแบบเหมือนเราไหมครับอ๋อพี่ลืมบอกไปเลยนะในการที่แบบลูกป้อนย้ายบ้านนี้จะทำให้เขาอ่าไม่คุ้นไม่คุ้นแบบที่แบบเราป้อนอาจจะมือไม่คุ้นหรือสิ่งแวดล้อมหรืออาจจะขึ้นรถอ่า ในกรณีการลูกป้อนเหนื่อยนี้เราจะดูเขาอย่างใกล้ชิดสามารถป้อนน้ำให้เขาหลังกินอาหารแล้วก็ถ้าพี่ไปส่งพวกนี้จะให้เขาป้อนให้ผู้เลี้ยงป้อนมื้อแรกเป็น สี่ถึงห้า มิลลิลิตร ก่อนนะเพราะว่า เขาบางทีเขาขึ้นรถเขาเหนื่อยเขาก็อาจจะวินรถได้นั่นเองทุกคนทำให้ลูกป้อนเราไม่ย่อยอาหารแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับเดี๋ยวพี่ต้องใส่ห่วงขาจะใส่สามนิ้วก่อนนะทุกคนตามที่ทุกคนเห็นเลยนะเดี๋ยวมีสามตัวเดี๋ยวพี่ขอใส่นี้ก่อนนะครับ เราจะค่อยๆใส่นะครับอย่าทำให้เขาตกใจเพราะว่าถ้าเขาตกใจแล้วอ่ะจะใส่ยากมากๆเห็นไหมแฮปปี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยทุกคนเห็นไหมนี่ก็จะเป็นห่วงขาของแฮปปี้ถามว่าเขาจะตกใจไหมเนี่ยนี่ไงทุกคนเขาก็จะตกใจอยู่นะครับเดี๋ยวเขาเข้าไปในกรงเขาก็จะแทะเห็นไหมแฮปปี้จะดื้อมึนมากๆเลยนะเวลาจับนี้ต้องจับแยกออกจากเพื่อนนะครับเห็นไหมแต่เขาขี้อ้อนนะทุกคนดูดิเห็นไหมจริงๆไม่ได้ขี้อ้อนหรอกเขาอยากมาพิงเพื่อที่จะนอนเห็นไหมเขาจะปีนขึ้นมาบนมือพี่แล้วเห็นไหม ก็ตัวนี้กินเก่งแล้วก็ย่อยเก่งมากๆเลยโอ้ทุกคน อ่านี่ก็จะใส่เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมห่วงขาเจ้าแฮปปี้เดี๋ยวพี่เอาเบอร์โทรออกอ่าหันไปก่อนนะนี่ไง เห็นไหมแฮปปี้เป็นห่วงสีเขียวนะครับ เขาก็กำลังจะเข้าโคนคุมอ๋อพี่ลืมบอกไปเลยนะ นกไซส์นี้เวลาเลี้ยงประมาณหนึ่งอาทิตย์ เขาจะลดอาหารลูกป้อนลดนี้คือเขาจะไม่โชคหรือไม่กินอาหารลูกป้อน เขาจะเป็นการแบบดื้ออาหารแล้วก็ไปเป็นการหัดแทะนะครับ ทางนี้ใครที่จะเลี้ยงถึงตอนนี้แล้วเขาจะลดปริมาณอาหารลูกป้อนตัวเองลง ลดลงเพื่อที่เขาจะตีปีกบินนั่นเองก็เราจะป้อนนิดหน่อยนะครับ เขาเบื่ออาหารลูกป้อนเขาก็จะไม่กินแล้วก็เขาก็จะกินอาหารไข่เราควรวางไว้เลยนะครับ เดี๋ยวก็อีกนิดนึงเราไปส่งเจ้าของพี่ก็จะได้บอกไปนะครับว่าเวลาเขาโตขึ้นอีกอ่ะเขาจะลดปริมาณอาหารลูกป้อนเพื่อที่จะตีปีกบินนะครับ แต่ว่าคนที่อ่ารับโอ้ทุกคนดูดื้อมากๆ คนที่รับกับพี่อ่ะจะเป็นคนที่เลี้ยงลูกป้อนอยู่แล้วนะครับ พี่จะมาใส่นี่แหละตัวที่ดื้อสุดคือใส่ง่ายเลยนะ เราไปดูอีกสองตัวนะครับ ว่าจะใส่ง่ายเหมือนแฮปปี้ไหมก็จะเป็นหยกกับซาบินะครับ โอเค เดี๋ยวเอาแฮปปี้เข้าไปไว้ในตะกร้าก่อนนะครับ ดูเขาดื้อมากๆ อาหารป้อนตั้งแต่ตอนเช้าก็กำลังจะย่อยหมดแล้วนะ พี่ก็จะป้อนประมาณเที่ยงถึงอ่าบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งสิบ สิบเอ็ดเอง ป้อนตั้งแต่เจ็ดโมงเลยนะครับ นี่น่ารักมากๆเลยนะ กินดีย่อยดีแล้วก็โชคอาหารเก่งมากๆเลยนะ ทุกคนเห็นไหม โชคอาหารเก่งมากๆเลย แต่เราอย่าทำแบบนี้บ่อย เพราะว่าเชื้อโรคอาจจะเข้าปากนกได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาอีกตัวหนึ่งมาเลยนะ น่าจะเป็นซาบินะ ซาบิก็ดื้อมึนเหมือนกัน ยิ่งโตยิ่งดื้อนะครับ สำหรับนกแก้วริงเน็ตเขาขี้อ้อนมากๆ โอเค เดี๋ยวเอาแฮปปี้ไปไว้ก่อนนะครับ ดูทุกคนเห็นไหม <laughs> มันเขี้ยวมากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องจับสองมือ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าซาบินะทุกคน เป็นห่วงสีแดงนะทุกคนเห็นไหม เป็นห่วงสีแดงตามด้วยเบอร์โทรนะครับ อ๋อ พี่ขอขายของก่อนใส่ห่วงขานี้ พี่เอาอยู่ที่ เก้าสิบ บาทพร้อมฉลักสลักชื่อแล้วก็เป็นเบอร์โทรของเรานั่นเอง เก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่ง สามสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ถ้าใครสนใจ สอง ห่วงก็จะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ จริงๆเป็น สองร้อยสิบ บาท แต่เราเอา สองร้อย บาทนะครับ นี่เป็นซาบินะ เป็นห่วงสีแดงเลยนะครับ โอเค เราจะมาใส่ให้ซาบิกันเลยนะครับ ตัวที่ดื้อที่สุดใส่ง่าย ดูพวกนี้จะใส่ง่ายไหมนะครับ เดี๋ยวเราต้องจับ จริงๆควรจับสองคนนะ แต่เราใส่คนเดียวก็ได้นะทุกคน ขอแค่สามนิ้วนี้ให้เข้าห่วงห่วงก่อนนะ โอเค เดี๋ยวจะทำ เราต้องทำเบาๆนะ เดี๋ยวเขาจะแบบเครียดแล้วก็ตกใจได้นะครับ เห็นไหม อันนี้เราใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วเราจะเอาทุกคนหลุดแล้ว เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวพี่ขอใส่เนี่ย มันจะจับอย่างนี้สามนิ้ว สามนิ้วแล้วก็เอาใส่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ใส่แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะดึงเข้าได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ไงเข้าแล้ว โดยที่จะไม่ทำให้เขาบาดเจ็บ แต่ว่าซาบิก็ดื้อมือเหมือนกัน ดูทุกคน ดูการโชคอาหารของลูกป้อนนะครับ เห็นไหม โชคเก่งมากๆเลย แต่เราก็ไม่ควรทำนะ เพราะว่าเชื้อโรคอาจจะเข้าในปากของนกทำให้นกเราสุขภาพไม่แข็งแรงได้นะครับ เห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะ ไปอยู่กับเจ้าของอ่าในส่วนของการปรับสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะ ถ้าอ่ากรงเขาสกปรกหรือมีการแบบขย้อนอาหารออกมาใส่ขี้เลื่อยอะไรอ่ะเราควรเอาออกแล้วก็ป้อนน้ำร้อนให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะอยู่กับพี่แล้วเขาอ่าสุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าย้ายเจ้าของนี้ในการป้อนมันไม่เหมือนกัน อาหารลูกป้อนไม่เหมือนกัน ก็สามารถป่วยได้เลยนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหม อ่าเพราะว่าพี่ใช้อาหารลูกป้อนยี่ห้อหนึ่งนะ พี่ไม่ขอบอกยี่ห้อ เพราะว่าพี่จะบอกแค่คนที่ซื้อหรือรับซื้อกับพี่นั่นเอง เพราะว่าจะได้ปรับเปลี่ยนอาหารได้ แต่ในการเปลี่ยนอาหารกระทันหันนี้ จะทำให้เขาป่วยแน่ๆพี่รับประกันเลยนะ แต่บางตัวอาจจะปรับได้ แต่บางตัวอาจจะอาอาหารไม่ย่อย เพราะว่าเหมือนที่เราอ่าสมมุติว่าพี่กินส้มตำอย่างนี้แล้วให้พี่ไปกินอาหารที่ไม่ใช่ส้มตำอย่างนี้ เราก็จะแบบเบื่อๆแบบนี้นะทุกคนอ่าที่พี่ยกตัวอย่างมานี้อ่าให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าการเปลี่ยนอาหารลูกป้อนนี้กับลูกป้อนไม่ว่าจะเป็นซื้อมาจากไหนอ่ะเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากๆกับผู้เลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ในการกกไฟด้วยนะ แต่พวกนี้ก็จะโตแล้วเดี๋ยวเขาก็จะลดการกินอาหารลูกป้อน แล้วก็จะตีปีกพร้อมบินนะครับ ทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆ อันนี้ก็วันเสาร์จะย้ายบ้านดูทุกคนเห็นไหมโชคอาหารเก่งมากๆ โอเค เดี๋ยวพี่เอาซาบิไปไว้แล้วเรามาต่อที่หยกต่อเลยนะครับโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหยกนะครับหยกอ่ะจะเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายมากๆ แล้วก็จะโชคอาหารเก่งมากๆเลยนะ เห็นหยกโชคอาหารไหมอันนี้จะเป็นห่วงขาของหยกนะครับ ทุกคนเห็นไหมแต่ว่าหยกอ่ะจะดื้อก็ดื้อในส่วนของอ่าการสู้มือของผู้ป้อนนะครับ ทุกคนก็ทางนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวพี่ต้องจับเท้าหยกมาใส่ให้หยกก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นหยกจะเป็นในส่วนของสีม่วงนะทุกคนดูเห็นไหมเขาก็กลัวๆอยู่นะครับ จริงๆลูกป้อนไม่เคยเห็นสิ่งแปลกปลอม เขาก็จะกลัวๆแล้วก็ตัวสั่นอยู่นะครับ ทุกคนเนี่ยอันนี้จะเป็นห่วงขาของหยกนะครับ ก่อนนะทุกคนถ้าเขาได้กำนิ้วเราอย่าทำให้เขากลัว เพราะว่าเขาจะไม่อ่าเปิดนิ้วเพื่อที่จะสอดห่วงขาเข้านั่นเองอย่าทำให้เขากลัวนะครับ เพราะว่านั่นแหละจะใส่ยากมากๆ เวลาเขากลัว จริงๆ ถ้าเราอยากใส่ง่ายๆ ให้แนะนำใส่สองคนนะครับ โอเคหยกก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ทุกคนดูเห็นไหม อันนี้จะเป็นของหยกนะครับ เนี่ยเห็นไหมหยกจะเป็น ห่วงขาแล้วก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ นี่ไงเห็นไหม สวยมากๆเลยนะครับ สีม่วงเฮ้ยใช่ไหมนี่ขอดูหน้าหน่อยเดี๋ยวหน้าเด็กดื้อหน่อยนี่นะทุกคนเห็นไหม พวกนี้อ่ะตามที่พี่บอกไปว่าเขาจะ อ่า เขาจะโตไวมากๆเลยนะ เห็นไหมเราเอามาเขายังตัวเล็กนิดเดียว แต่ตอนนี้ตัวโตแล้วนะครับ ถ้าแบบตัวโตนี้จะขนคุมเราต้องเล่นกับเขาบ่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการเกาที่หัวหรือที่ใต้หูนะครับ ทั้งนี้เราก็ต้องซื้อไปแล้วหรือแบบในการตัดสินใจที่จะเลี้ยงนกหนึ่งตัวเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีด้วยนะครับ อย่างเช่นในการป้อนในการกกไฟหรืออุปกรณ์ให้เขาอ่ะ จะทำให้เขาเชื่องแล้วก็อารมณ์ดี แต่ว่าทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ ว่าจะเลี้ยงเขายังไงนะ ส่วนตัวที่พี่ดูแลอยู่นี้ก็จะย้ายบ้านไปหมดแล้ว ทางนี้ไม่พี่ไม่รับประกันว่าตัวเองจะเอามาเพิ่มไหมนะครับ ขอ ดูแลลูกค้าที่เราปล่อยไปก็จะเป็นห้าแล้วก็อีกสองตัวที่สองตัวรอบแรกไปยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต้องดูอีกชุดห้าตัวชุดนี้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงแต่ทางนี้เราก็จะติดตามลูกค้าที่ซื้อกับเราไปเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ต้องเอานี้ไปก่อนแล้วนะครับ เห็นไหม สำหรับวันนี้ก็จะมาให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหยกนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่